ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกำลังรับชม ช่องคนสวนคนไร่นะครับเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวเชษ วันนี้บ่าวเชษจะพาพี่น้องครับมาเบิง พริก ที่เพาะกล้าในหน้าฝน เพาะกล้าเตรียมพร้อมจะปลูกหน้าฝนนะครับเด้อ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ช่วงเดือนเมษาครับอากาศร้อนแรง เราต้องเตรียมการเพาะกล้าตั้งแต่ ช่วงเดือนเมษาเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะไปปลูกในหน้าฝน ปัญหา ที่เราเพาะกล้าช่วงเดือนเมษาเด้อครับเด้อ ปัญหาที่บ่าวเชษได้พบก็คือว่าพริก บางต้นครับ เพิ่นจะเหี่ยวแล้วก็พับลง ลักษณะของเพิ่นก็ เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง ครับ จะเป็นต้นอ่อนแล้วก็พับลง เมื่อเช้านี้บ่าวเชษก็ได้มาเบิ่งว่า มาวิเคราะห์ปัญหาได้ครับเด้อพี่น้อง ถาดทางนี้จะเป็นถาดที่อยู่ขอบๆเด้อครับ ถาดที่อยู่ขอบๆก็คือว่า ดินเพิ่นแห้งครับ ดินเพิ่นแห้ง ดินในถาดเพาะครับนี่มีบางหลุมครับมันจะแห้ง แห้งแล้วบัดนี้บ่าวเชษก็บ่ได้มาตรวจสอบเบิ่งในช่วงบ่ายนะครับเด้อ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นกล้าพริกเราเหี่ยวเฉาลง เกษตรกร ที่เพาะในหน้าฝนถ้าเจอปัญหานี่ก็ก็ควรจะตรวจสอบครับ ตรวจสอบเบิ่งลักษณะดินเบิ่ง ว่ามันแห้งบ่เบิ่งเช้าเบิ่งเที่ยงเบิ่งแลงนะครับเด้อ เพื่อป้องกันปัญหาการเหี่ยวเฉา แต่ส่วนข้างในก็ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าข้างนอกนี่ก็คือ มันจะมีลมเนาะครับเนาะ ลมพัดผ่าน ลอดช่องตัวนี้ครับนี่ ครับคือถาดขอบสุดนี่ ที่เฮ็ดให้ดินแห้งไว ก็ได้เฮ็ดให้ต้นพริกเราเหี่ยวเฉาเด้อครับพี่น้อง นี่คือพริกพันธุ์อัมพวาโกครับพี่น้องเราจะได้เพาะกล้าไว้ เตรียมปลูกในเดือน พฤษภาคมนะครับเด้อ พฤษภาคมบ่าวเชษก็จะได้ลง ปลูกเพื่อจะให้ออก ขายในหน้าฝนนะครับเด้อพี่น้อง ต้นกล้าก็ กำลังงามครับกำลังงาม แต่ก็บ่ถือว่า งามแรงครับ เพราะว่าอากาศก็ร้อนแรงเนาะครับพี่น้อง อากาศก็ร้อนแรงเฮ็ดให้พริกเราก็ใหญ่ช้าแหน่ ครับ